สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกภาค ทุกคน นะครับที่รับชมช่องอาจารย์แฮด หวยมหัศจรรย์แห่งโลก นะครับ วันนี้มาครบบนล่างเลยนะไม่ใช่ว่ามาบนมาล่าง เดินมา71งวด ไม่ยอมผิดนะ มีที่เดียวที่นี่ ในโลกช่องอื่นไม่มีครับ กดติดตามไหมครับแล้วจะรวย ลืมจน นะครับ ท่านพบช่องที่มหัศจรรย์ แล้วครับ เจ้าของช่องเป็นนักคำนวณ ขั้นเทพ ขี้โม เรียกป๋า ก่อนพบกับข้อมูลอัน มหัศจรรย์ล้ำลึก ไม่มีใครเทียบในยุทธจักรหวย ขอเชิญพบกับผู้สนับสนุนอาจารย์ได้ครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ เลื่อนลงไปพบกับ M8 Live นะครับ กด แอดไลน์ไว้ นะครับไว้เป็นเว็บหลัก หรือ ไว้เป็นเว็บรอง เว็บ ที่ท่านใช้ประจำอั้นหรือ เต็มก็ย้ายมาที่นี่ได้ครับเมียเล่นทั้งวันนะครับ โอเคครับไปพบข้อมูล มหัศจรรย์มีความหวัง กับทุกคน มาที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวครับ ท่านจะถูกหวยมากกว่า ที่ผ่านมา อย่ามัวโอ้เอลังเลใจครับ มาครบ4ตัวนี้ทำจากสูตร4ตัวจริงๆ เดิน71งวดแล้ว ทั้งหมด 30,000 กว่าสูตรครับ ไม่มีใครที่ไหนบ้าทำให้ท่านได้ ถึงเพียงนี้ครับ โอเคครับมาพบกับข้อมูลเด็ดๆกันเลยนะครับ งวดที่1ครับ4 2 5ออกล่าง25ออกบน24เห็นไหมครับมาครบบนล่าง มีที่เดียวในโลกนี้ คือที่นี่ครับ งวดที่2ครับ7162ล่างออก71ข้างบนออก26เห็นไหมครับ สูตรมหัศจรรย์ พันลึกๆงวดที่3ครับ641บนออก61ข้างล่างออก46งวดที่4 9 2 5บน555ข้างล่าง29 ขอท้าได้เลย ว่าไม่มีช่องไหนในโลกทำได้ เท่ากับช่อง อาจารย์แอดขวัญใจ คนจน บนออก47ข้างล่างออก86มาครบบนล่าง งวดที่6ครับ5 6 8บนออก65ล่างออก88ได้ยินเสียงไหมครับเสียงซาวรบกวนหรือเปล่า รู้สึกว่าดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนจะมีอยู่คนเดียวที่ไม่ได้ยินฮ่าฮ่าฮ่า คนอื่นก็ไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาอยู่เจ้าเดียว ที่คอมเมนต์มาบอก9 7 8 6บน76ล่าง89มีที่ไหนทำได้แบบนี้ โมเรียกป๋าเลยฮ่าฮ่าฮ่า งวดที่9ครับ87ล่าง20แม่นสอย่าง มีอะไรไหม งวดที่10 5 8บนออก88ล่างออก85 11ครับ5 7 9บนออก97ล่างออก59นะระวังจะรวย ทั้งบนทั้งล่างนะ คุณทุกคนที่มาที่นี่ มาเจอช่องดีที่สุดในโลกแล้ว กดติดตามไว้เลยอย่ามัวโอเอลังเลใจนะ5146ครับบน64ล่าง15ครับ วันที่13 7 5 9บนออก75ล่างออก79อาจารย์ก็นั่งคำนวณทั้งวันยันกลางคืน เพื่อให้ทุกคนได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิต นะครับขันน้ำมนต์ ต้นตะเคียนตายแล้วอย่าไปรบกวนเขา เขาหลับแล้วอย่าไปขูดไปถู ไปโดนขี้กลากสังคังท่านจะคันจะตื่นขึ้นมา จากความหลับไหล เด่น32ออก23บน32ล่าง นะครับ เด่น812งวดที่15บนออก22ล่างออก81นะ มาที่นี่แล้วรู้จักรักษาไว้ให้ดี กดติดตามไว้หรือล็อกลิงก์ไว้เลยครับ16ครับ2 4 7 9บนออก24ล่างออก97นั่นแหละดูไปเลยครับอาจารย์เมื่อย นะเปลี่ยนชื่อเป็นอาจารย์เมื่อย ดูเอาเอง นะ ครับ งวดที่69 5819บนออก19ล่างออก58งวดที่70ครับ4290บนออก42ล่างออก09งวดที่71 8760งวดที่แล้วข้างล่างออก06นะ มันลื่นถลายครับเบรกแตกไปอยู่ข้างนี้ ครับ ทุกสิ่งใดในโลกล้วนอนิจจัง วัฏสังขาเลข มันต้องเลื่อนมันต้องไหล ยิ่งกว่าปลาไหลใส่สะเก็ด งวดที่72กับ0 1 6 9 2มาครบบนล่างครับ จดให้แม่นจำให้ดีตัดให้ดี ชีวีจะเป็นสุขทุกภาค พี่น้องชาวเหนือเด้อ พี่น้องชาวใต้ ปั่นปลื้อมั่ง นะ ชาวระยองฮิฮิ และทุกภาคนะครับชาวอีสานหมู่เฮา จับให้ดีครับขอให้หลุดพ้นจากความยากจน จิ้งจกบอกแล้วว่าจุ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  อาจารย์แอด ระวังอาจารย์แอดจะดังแล้วเลขจะโดนอั้นอีก นะครับ จำไว้ครับ จดไว้จำไว้เล่นกลับไปกลับมาเอาตัวเด่นตัวดับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีที่นี่ที่เดียวในโลกที่ให้ท่านแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจงเก็บรักษาไว้ ช่องที่มีคุณภาพ นะครับ เนี่ยครับของงวดใหม่อาจารย์จับให้แล้ว ไม่รักจริงไม่ทำให้นะครับ มาครบบน1 มิถุนา65 01692นะครับจับเป็นคู่แบบนี้ มีที่เดียวในโลก นะครับ รักและเป็นห่วงทุกคนเสมอ แคปหน้าจอไปเลยครับ บนนะ นี่ก็ล่างเป็นเลขชุดเดียวกันนะครับแต่มันจะมา บนมาล่าง อาจารย์แอดกะละไม หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ทำได้ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เชื่ออย่าลบเหลี่ยม หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะในเลขนี้ เนี่ยครับบนล่างแทงไปเลยครับ เอาให้ทะลุเพดาน สั่งสอนเจ้ามือนะครับ ว่าในโลกนี้ยังมีแอดคารามาย ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเขาเหลียนเซ็งฮ่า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  อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ อย่าแล้งน้ำใจ อาจารย์ทุ่มเทให้แล้วครับ ก่อนจากกันพบกับผู้สนับสนุนอีกครั้งครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ กดแอดไลน์ ไปเลยครับ M8 Line โชคดีทุกคนครับ ยังมีทีเด็ดอีกเยอะ ที่ท่านจะต้องตกตะลึงหนึ่งเดียว ในโลก